นะคะไอนะคะ ไอนะคะให้ทำอย่างนี้นะคะเนี่ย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 ข้อศอกค่ะข้อศอกนะคะค่ะค่ะทำตามสิคะทำตาม อ่า ใช่ใช่ใช่
จ้ามไอนะครับ แบบนี้ครับบ่แม่นว่าจังซี่
แล้วแล้วแล้วต่อไปนะคะแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาเนี่ยค่ะค่ะค่ะ
เอาข้อเสือ
แค่นี้แหละค่ะจบขอบคุณค่ะ
นะครับ ตัวแทนของ สาธารณสุข
สะเม็นลงไหนล่ะเออเดี๋ยวผู้สะเม็นเขียนให้ดอก
นะครับเข้ามาในส่วนนี้นะครับก็คือ
เออผู้สะเม็นเราสิเขียนให้อยู่
ทางจังหวัดสุรินทร์ โรงพยาบาล จังหวัดสุรินทร์เพิ่นได้แจ้งนะครับคือ
สมาชิก
มันเป็นจังหวัดที่ ประกาศเป็น สีแดงนะครับคือมันมี กลุ่มคนที่มาจากต่างประเทศนะครับที่ประเทศที่เสี่ยงต่อโรค นะครับ ดังนั้นจะขอให้พี่น้อง ได้ระมัดระวังจักหน่อยนะครับ หรือว่า จังคุณนงรักจังซี่ เออแฟนไปเหตุงานอยู่ประเทศที่เสี่ยง ถ้ากลับเข้ามาก็ต้องแจ้ง นะครับแล้วก็เพิ่นก็สิกักตัวไว้ สิบสี่มื้อ นะครับ
บ่บ่บ่ โชติมาเราไปอีก
เพราะว่าคือ ผู้ที่มาจากต่างประเทศนี่คือประเทศที่เสี่ยงที่สุดนะครับที่มา ตอนนี้ ในจังหวัดสุรินทร์เนี่ยสิมีอยู่ จอมพระ ที่ พบผู้ป่วยนะครับอำเภอรัตนบุรี แต่ว่าเพิ่นเพิ่นก็ผ่านแล้วแหละแต่ว่าช่วงนี้ก็บ่ฮู้นะครับเพราะว่าอำเภอรัตนบุรีนี่สิตำบลแก่หรือตำบลใดนี่แหละนะครับป้าเพิ่นก็กักตัวไว้เดือนหนึ่ง
พอแล้ว
ก็ผ่านก็บ่บ่มีโรคนะครับ ในส่วนนี้ก็อยากแจ้งให้พี่น้องได้รับทราบนะครับ ในกลุ่ม คนที่มาจากต่างประเทศที่กลุ่มเสี่ยงนะครับก็แจ้งแจ้งให้ระมัดระวังเอาจักหน่อยนะครับ ว่าในส่วน วิธีการ นะครับ แต่ว่าตาม รายงานนะครับแต่ว่ามันก็ บ่มาตรฐานปานใด
ที่เท่าไรเจออน
คือ ยาต้านแต่ว่ามันก็สิ สิบ่ บ่ถึงขนาด หายขาดนะครับก็มีฟ้าทะลายโจรนะครับ ที่มันสิมาต้านแน่พอทุเลา นะครับฟ้าทะลายโจร แต่ว่า มันเป็นแคปซูลแต่ว่าถ้าถ้าจะต้ม กินน้ำมันได้ก็ ดีนะครับแต่ว่าผมคือจะกินบ่ได้ดอก มันมันแห้งโพด กินเป็นแคปซูลมันจะกินได้อยู่นะครับ
เราสิสัจจาอยู่บ่
แต่ว่าผู้ผู้ที่กินนี่ดีนะครับ เพราะว่ามัน
นี่บ้านเลขที่
ต้านต้านโรคตัวนี้
บ้านเลขที่บ้านเลขที่เออนี่สอง
นะครับ พี่น้องเฮาได้รับผิดชอบกันเอง
ที่ไหน
คือเพิ่นเพิ่นได้ห้ามเพิ่นก็บ่ได้ห้ามเพิ่นได้เตือนแล้วนะครับว่าน้ำมันบ่เพียงพอ ในส่วนนั้นก็เพิ่นก็ก็ขึ้นทะเบียนคือเก่าเลยครับแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้มีการช่วยเหลือ นะครับกับ เฮาก็ยอมรับชะตากรรมเอานะครับในส่วนที่ ในส่วนนั้นนะครับคือ มันเป็นวิกฤต ที่แย่กว่าปีที่แล้วนะครับปีนี้ก็ยอมรับเพราะว่าปีที่แล้วนี่ประมาณเกี่ยวเข่า
เขียนมองนี้ก็ได้บ้านเลขที่แล้วก็เส้น
หน้าปังเสร็จ ช่วงเอาขึ้นเอาน้ำขึ้นหน้าปีนะครับ มันที่ น้ำจังที่บกนะครับปีใกล้ได้แต่ว่าปีนี้ เอาขึ้นหน้าปัง จบเกมเลยนี่ตำบลย่างสว่างหูซึกว่าที่ก่อนมูนะครับเครื่องที่ได้หยุดเดินก่อนมูแล้วก็มาบ้านบ้านพระ
สัจจาบ่
นะครับ
มันเป็นอยู่เนาะบ่มันเป็นจิตเนาะแล้วก็เป็นเนาะ
มันสิบ่ได้เดินเลยเครื่อง เพราะว่าน้ำมันอยู่ใกล้
เอามอนบ้านเลขที่
ในส่วนนั้นก็มามีสูบเรื่อยอยู่คือบ้านไม้เฮานะครับก็ดีเป็นการดีอย่างหนึ่งนะครับ
บ้านเลขที่ บ้านเลขที่
บ้านมุกเตาก็สูบได้น้อยหนึงก็ ตอนนี้ก็บ่ได้สูบแล้วนะครับแต่ว่าเพิ่นก็ ยอมรับชะตากรรมแต่ละ บุคคลนะครับที่ เฮ็ดหน้าปังปีนี้นะครับก็เห็นใจพี่น้อง หญ้าก็หลาย เขาก็ใต้ ไหมก็ห่วงอีกมาซ้ำเติม เติมเข้าไปนะครับ
จับเดือนมันเส้นเนี่ย
<coughs> ในส่วน
เขียนมาเมื่อเลยเดือนเจ้าบุญมี
<coughs> เกษตรนะครับเพิ่นก็สิแยกแยะในส่วนนี้อยู่นะครับ
คำพันธ์
เดี๋ยวก็เขียนนี่
ไอ้ที่
เขียนอยู่นี่ ตัวนี้สัจจา
โรคไหมก็ร่วง
ตัวนี้ต้องเขียน
นะครับเพิ่นก็ยังยังรออยู่มีอำเภอรัตนบุรีนี่แหละที่ยังบ่ทันได้ แยก
เพิ่นแล้วก็
ในส่วนไหมข้อร่วง
บุ้ง
เป็นโรคมันสิมีสองอย่างนะครับ
แล้วก็ลูกสาวสองคนแล้วก็
เพิ่นต้องแยกแยะนะครับว่ามันใหม่
เอาบ้านเลขที่ฮะ
สมมุติว่าหน้าพี่น้องหน้าผมนี่
เออบ้านเลขที่เดี๋ยวก็ลงให้ก็ได้บ้านเลขที่เดียวกันหมดกัน
เฮ็ดหน้าสิบไร่
มี
แจ้งไหมข้อร่วงไปสามไร่ บัดนี้มันก็เลยมันก็ต้องแยกแยะนะครับว่าได้เก็บเกี่ยวจากไรมันต้องมาแยกตัวนี้จุดแยกตัวนี้ออกพาใหม่ก็ร่วง สามไร บัดนี้ตัวที่เหลือนั่นเจ็ดไรมันก็ต้องแยกออกไปนะครับคือมันเฮ็ดยาก แต่ว่าเงินนั่นทาง รัฐบาลเปิดไฟเขียวให้กับทางธนาคารแล้ว เงินนั่นอยู่ทางธนาคารนะครับ ก็มันอยู่ที่ส่วนการแยกแยะว่า
ต้องเฮียนยาหวานเนี่ย
แต่ละคน
อืมลงไปในกะทิพ่อมันจะได้หลาย
มีแจกใหม่เขาล่วงไปบอจังบ้านเฮานี่
ยาลุงซ้อน ต่อต่อเลยเนาะ
เออบ้านเลขที่แล้วนำเออ
บ่มีพ่อคน จังบ้านน้องแมวก็มีในตำบลเบิดมันก็มีหลายนะครับใหม่เขาล่วงนี่
โอ้ยตามแล้ว
รู้สึกว่าตำบลเบิดนี่ที่ มีหลายรายนะครับ
เอาละดีก่อนเอาแม่ก่อน
ให้ก็ได้
บัดนี้ก็แม่นก็สิมีทับอีกใน
ผัดนะ
ช่วงหนึ่งไผ่แรง แจ้งไผ่แรงไปก็มีคือในส่วนนี้แหละมันแยกแยะ เหตุให้ทาง
บุญมา
สำนักงานเกษตรและกับทางธนาคารธกสเพิ่นเฮ็ดยาก
เขียนใส่นี่คือกันเด้อ
เขียน
คือมันสิมี
เขียนอรดีเนาะ
ไฟแรงก็ได้
เขียนพัดก็ได้เนาะ
ไม้ข้อล่วงก็ได้
เออค่ะ
ผ้าเก็บเกี่ยว
คือกันเส้นเมิดคือกัน
ธรรมดานี่ก็ได้มัก มีจังหวัดสุรินทร์ได้อยู่หาอำเภอ เหลือสิบ เหลือสิบสอง
คำพันซื้อเจ้าของ
อำเภอที่ยังบ่ทันได้นะครับเพราะว่ามันมีภัยแล้งและก็ไม้ข้อล่วงนะครับตัวนี้ก็ขอฝากพี่น้อง
เอาเลยดี คือบอกเขียนคำนำ เส้นซื้อนะ
อืม
ให้รอไปก่อนนะครับ
ว่าเราทุกคนเนาะ
เออทัศนี
เดี๋ยวทาง เพิ่นเอาเข้าได้ก็คงสิแจ้งให้พี่น้องได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ธัญเรศ
แต่ว่าแต่สมัยแต่กี้บ่มีกับบ่ได้
เทพพร
ตั้งใจใส่ได้ละเนาะ ก็อยู่ไปพอปานนั้นเพราะแต่มีโครงการแต่ละโครงการเข้ามา
โอเคครบแล้ว เอาปะปะละ
ก็ในส่วนนั้นก็เฮาก็ต้อง
อรดี
มีความหวังนะครับผมก็มีความหวังคือกัน
แค่นี้เนาะ
เออ
หากแต่ว่าจักสิตอนไหนนะครับก็เฮาก็รอๆไป
สัจจะเป็นสัจจะเย็นนะ
นะครับ ก็ในส่วน
ตรงสัจจะเย็นบ่
ตัวนี้นะครับก็ในส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่หลักๆคือในวันที่
ระดับ
สาม เมษายนนะครับที่มีการ รับเลือกคัดเลือกทหารกองเกิน นะครับผู้ใดมีลูกมีหลานนะครับในส่วน
นี่นะอันหนึ่ง
วันที่สามนะครับสำหรับตำบลเบิด
มันเลขที่เท่าไหร่ป่ะ
ก็สิมี
อ่าอ่า
มีตำบลเบิดตำบลธาตุตำบลแก้
สามแปดแล้ววะ
ย่างสว่างหนองบัวบ้านและพุทธกาคีมนะครับ
แปดสามหรือสามแปด แปดสาม
การเลือกวันที่สาม
เออว่า
มีอยู่
เจมี่ เจมพี่นั่น ยายจอย
ที่รับ ผมก็จำบ่ได้นะครับว่า มีคนคัดเลือกอยู่จักคนแต่ว่าหูว่าเอาทหารอยู่แปดสิบนะครับ ในส่วนวันที่สี่นี่สิเอาอยู่ลอย หาคนนะครับ มีตำบลรัตนะตำบลน้ำเขียวสับใหญ่ร่วนแหลบหนองบัวทองไผ่นะครับที่เอาเอาอยู่ลอยลอยหาคน นะครับ แปดสิบคนนี่บ่เกี่ยวกับสมัครนะครับ ตัวนี้ก็ที่เอาทหารหลายเติบอยู่นะครับ ก็ พี่น้องมีลูกหลานก็ให้สมัครกันดีนะครับสวัสดิการไข่แน่อยู่ตอนนี้นะครับ อยากให้พี่น้องเฮาได้ มีลูกมีหลาน ก็ในส่วนผู้ที่ ที่ไปขึ้นทะเบียนทหารกองเกิน ผมก็แจ้งเป็นรายบุคคลนะครับ ว่าให้ไป ขึ้นได้แล้วนะครับ ไว้ นะครับอีกเรื่องหนึ่งที่หลักๆนะครับคือในมืออื่น เพิ่นเพิ่นได้แจ้งมาอีกบ่ พัฒนาก่อน
บ่ค่ะแจ้งแต่มื้อนั้นมื้อเดียวนั่นแหละ แจ้งมานะทางผู้ใหญ่ได้ล่ะ
โอ้ก็ผมแจ้งแต่มื้อนั้นคือกันแหละ
แม่น
นะครับในมื้ออื่น พ่อช่อหรือกลุ่มสัมมาชีพนะครับก็ที่ได้อบรมอยู่ที่ศาลานะครับ ที่ประชุมนะครับเขา ให้พี่น้องกลุ่มสัมมาชีพ เขาร่วมฝึกอบรม นะครับในมื้ออื่นโดยทางพัฒนากรเพิ่นที่ได้มาพูดคุยกับพี่น้อง นะครับ หรือกับสองโมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับอยู่ที่ศาลา นะครับอีกอีกเรื่องหนึ่งนะครับเข้ามาในบ้านเฮา นะครับก็คือ ผมที่ปรึกษา พี่น้องเฮาจัง หนองน้ำหนองหัวเลี้ยงเฮานี่นะครับรู้สึกว่าที่ปล่อยป้าไป
เอาไปกันเข้ามา
ที่ที่ได้ซื้อพันป้ามานะครับ สี่พัน บาท
นี่แจ้งไปเลยนี่
แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าน้ำที่ บก นะครับ ก็อยาก หามติในที่ประชุมว่าที่เฮาสิ ซื้อให้เพิ่นขายบัตรลงหรือว่าสิเอาขึ้นขายเลย แต่ว่ามันก็ ในส่วนขายบัตรนี่เฮาก็ บ่แน่ใจ
สาเพียนเรา
นะครับ
บ่ถึงเฮาก็ยี่สิบเจ็ด
ก็เอาขึ้นขายเฮาก็สิฮู้เลยว่ามันก็สิบ่ป้าก็สิบ่เหย่าปานใดเอาขึ้นขายเลยนี่ มันจะสิ มันก็สิได้ทุกคนแต่ว่าก็ต้องซื้อในราคาที่ ตามตลาดนั่นแหละเพราะว่าเฮาก็บ่บ่ฮู้ก็ก็สิบ่แพงแห้งปานใดบ่แพงแห้งคือปลาธรรมชาตินะครับปลาเลี้ยงเฮาก็ สิหามติในที่ประชุมว่าสิให้จังไรหรือว่าเพราะว่า เฮาลงทุนไป สี่พัน สี่พันห้าร้อย กว่าบาท สี่พันห้าร้อย บาทนี่แหละประมาณนี้ถึงหัวอาหารนี่ถุงหนึ่งนะครับ กับ ป้านี่มันกับ มีแน่นะครับกับมันกับมันมี คนที่เห็นแก่ตัวนะครับ ก็มีในส่วนที่ไป มันก็ธรรมดามันกับ ในส่วนนั้นกับเฮาก็เฮ็ดหยังบ่ได้จับบ่ได้นะครับมันก็ต้องมีการลัก เพราะว่าแนมเบิ่งสถานการณ์นะครับก็อยาก อยากปรึกษาพี่น้อง ถ้าเพราะว่าน้ำมันบก ไปแล้วก็เฮาก็ต้อง ดำเนินการเพื่อเฮาต้องเอาหาทุนคืนเขากลางหมู่บ้าน เพราะว่าเฮาก็เอาได้ได้เอาเงินกลางนะครับไปซื้อ ในส่วนนั้นก็อยากถามพี่น้องว่าที่จังไหนนะครับหรือว่าคณะกรรมการ อยากที่ ว่าจังไหนในส่วนที่ ที่ซื้อบัตร ขายบัตรลงหรือว่าที่ ให้คณะกรรมการเอาขึ้นขาย นะครับ นะครับเอาเอาจากไหน
เอาขึ้นขายเอาขึ้นขายนั่นล่ะ
แต่ว่าเอาขึ้นขายก็สิดีนะครับเพราะว่ามันก็สิบ่บ่หมดอีหลี
เดี๋ยวข่อยสิพาไปกินเขาน้องลิง
เนาะเพราะว่ามันมันสิเป็น ถ้าถ้าขายบัตรนี่
เขาหาหลาย
มันก็วานจะแบบป้ากันเหย้า <coughs> แล้วเอาขึ้นขายนี่มันสิ เฮาก็แค่ลากได้ มันก็สิเหลือนำผมว่าได้ความคิดของผมแต่ว่า
ต้องผู้ชายกับมาหลาย
พี่น้องที่ว่าจังไหนผมก็บ่ฮู้
ขายเอาขายเอาขาย ขายบัตรจะคนได้
เอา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 จังซี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะหามติ
กับว่าแท้คือทุกสิ่ง
หามติในที่ประชุมเอาดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวสิว่าจะสิมันฟังบ่ได้ยินกันดอก เอาพี่น้องท่านใดที่ว่า ขายบัตรให้เขาลง ลงมือครับ เอา ครับ
เฮ้ยคอยนึกออก
ผู้ใดเห็นสมควรว่าเอาขึ้นขายยกมือครับ
ซื้อลุงใส่สมใส่พ่อเพิ่นว่า แม่ทำชนะ กินเขาวน้องลิง
เอานะครับ ครับก็
ข่อยยังบ่ออก
คงสิบ่ต้องนับหรอกเนาะ มากะพาเรานะครับ มีจิตท่ารวมบริจาคโลหิต
บ้านเลขที่เท่าไหร่เนี่ย
อยู่ที่หอประชุมอำเภอรัตนบุรีนะครับ กับ สงสัยกะจิ ขอขอ ขอคนเก่าๆหน่อยเด้อ บ้านเฮา งวดที่แล้วบ่บ่มีไปพ่อคน เออเออไปไปอยู่นะเลื่อน คนหนึ่ง นะครับ อยากอยาก ขอน้ำแน่นะครับยังไม่ได้ไปกับจัก สี่หาคนนี่ นะครับ นะครับก็คือคือในส่วน อีกเรื่องหนึ่ง คือตอนนี้ซ่องบุญพระเวท มาหลายนะครับเพราะว่าผมบริจาคสุดนั้น มือบริจาค อันไหนวะ ที่เอาเงินไป ไอ้ให้พระนะครับที่พระมรณะ ผมก็ยักไว้ผมก็เอาไปส่งทางขุนพัดแปด ทางวัด ไทยราชผมก็มายักไว้ แล้วก็ไปซอยงาน บ้านหนองบัวนะครับตอนนี้ก็ที่วัดจับป้าเหลือบัดนี้ก็ที่มีอีกอยู่เขดอนหนองกระทุ่ง นะครับตอนนี้ที่ที่เห็นหนังสือนะครับ ก็ยังบ่ทันได้ซอยก็ที่ได้เปิดหอกระจายข่าวรับนะครับเพราะว่า วัดชัยราช วัดชัยราชนี่ที่ไป ที่ว่าหมู่บ้านละพันหาน่ะผมให้ไปพันแปด มา บัดนี้ก็เงินก็เหลือนะครับผมก็เอาไปทาง บ้านหนองบัว พันสี่สิบห้าบาทก็เหลือตอนนี้เหลืออยู่ เจ็ดร้อยกว่าบาทผมก็ที่เอาไปทาง ไอ้วัดเจ้าป้าวัดเจ้าป้ามณีนะครับ มันที่ได้อยู่สองวัด นะครับบัดนี้ก็เหลือ เหลือแกดอน เหลือแกดอน หนองกระทุ่ม มกเตานะครับมันที่เหลือก็จะขอรับบริจาคพี่น้องคือเก่านะครับ ในส่วนปัจจัยตามกำลังศรัทธาเพราะว่าเฮาก็ต้องหา ให้เพิ่นไปเนาะครับเออ ยังมีตอนนี้ก็มีอยู่ทางบ้านยางเตี้ยมีหนังสือมานะครับ ผู้ใดไป แห่เอ้แห่กะหลอนเด้อ บ้านยางเตี้ยวันที่
อย่าแลนนี่เลยเขาจะเขาไปจูดค่ะ
สิบกว่านี่ ประมาณนี้แหละ ก็คือคือเพิ่นมีหนังสือมานะครับ
ผู้ใดล่ะเออ ผู้ใดแน่
เฮาก็ต้องไปซอยเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเฮาก็มีหนังสือไปถึงเพิ่นคือกัน
ใครแน่ นั่นหรอ ไม่รู้ตอนนี้เป็นเออ
นะครับ คือที่ เห็นหนังสือนะครับก็คือในในส่วนนี้เพิ่นก็คงสิแห่กันร้อนมาบ้านเฮาแท้แหละ
มาอยู่แล้วมันจะหลอนมาอยู่แล้ว
อ่า
ว่าจะได้หรอก